ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวมอดกันนะครับ ซึ่ง บางคนบอกว่าพี่ทำมอดยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราไปหามอดสีขาวๆนะครับ ให้ไปหามอดสีขาวๆมานะครับ ให้ไปโหลดมอด อะไรก็ได้นะครับในเกมรถบัสซิมูเลเตอร์อินโดนีเซียนะครับ ให้เรากดไปตรงนี้นะ เราเดี๋ยวผม ยกเช่นให้ดูนี่มันจะเป็นซองสีขาวๆอย่างนี้ให้เรากดตัด ตรงกรรไกรนะครับ แล้วให้เรากด ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่มันบังป่าวะเนี่ย เราให้เรา เอาตรงรูปกรรไกรนะครับ แล้วเราก็กดด้านบนหนึ่งที <coughs> แล้วเราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนแล้วเราก็เข้าอันนี้ แล้วก็มันจะมีรูป ไอเขาเรียกอะไรเป็นกระดานอะกระดานเหมือนจดอะไรนี่แหละ <coughs> เป็นไข้นะครับ ไปเล่นฝนมา มอดที่ผมลงไปเมื่อกี้ก็เทเลอร์คันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาแจก เทเลอร์อันนี้นะครับ ใครอยากได้นะครับ ผมไปเอามาจาก ช่องลืมชื่อช่องเดี๋ยวผมขอไปดูชื่อช่องเขาก่อนแป๊บนึง ชื่อช่องก็ชื่อว่าเดี๋ยวปะ ดูในคอมเหมือนแป๊บ อยู่ไหนวะ เฮ้ยทำไมมันมีแต่ชีวาสวะเฮ้ย <coughs> ขอโทษด้วยนะครับที่ไอ เวลาอัดคลิปทำไมมันชอบไอวะ ใช่คันนี้อ๋อคันนี้ นี่ครับคันนี้นะครับ ก็จะมาแจกกันเลย นะครับ คันนี้นะครับ โอเค ตั้งแมปก่อนแป๊บ ผมจะขึ้นเขาแล้วกัน นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ พี่ผมไม่ขึ้นแบบนี้นะ ทางยังไกลผมบอกเลย ครับ ผมไม่มีถ้าผมอัดแบบใสๆนะมันจะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ ผมจะมาแจกนะครับ ลืมไปนะครับ คันหน้านะครับผมแจกตอนผม 5,000 ซับนะครับ รถคันหน้านะครับผมแจก ตอน 5,000 ซับนะครับ ไม่กล้าเปิดสามชานะครับเดี๋ยวติดเหลือง ติดลิขสิทธิ์อีกอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ฟังสักนิดหน่อย แค่นี้นะครับ ด้านในมุมมองภายในก็จะเป็นแบบนี้ ผมไปเอาจากช่องลืมช่องเขาแล้วแหละ ใช่ นี่นะครับด้านหลังก็จะเอาด้านหลังลงนะ เดี๋ยวเรามารีวิวรอบรถกันเลย นะครับ รุ่นอะไรเนี่ย น่าจะอีซูซุมั้งครับน่าจะอีซูซุนั่นแหละนะครับ อีซูซุมั้งนะครับ ด้านบนก็จะเป็นเตลมนะครับ เดี๋ยว เอามุมถ่าย นู่นนะครับเตลมนู่นน่ะ นู่นน่ะแต่ มีตุ๊กตามิชลินด้วยนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ล้ออัด เขาเรียกอะไรอัด พรีเมียม ไม่ใช่อัดพรีเมียม อัดโครเมียมอัดโครเมียมนะเพราะมันเงาไง มันเงาเขาเรียกว่าโครเมียมกัน ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยว นี่น่าจะเดือดน่าดูเลย <coughs> ไอ ไม่ได้เป็นโควิด นี่ เราเปิดลงเลย ข้างๆก็จะเป็นหม้อเล็ก หม้อเล็กแล้วก็แบตเตอรี่อยู่ตรงนั้นแล้วก็เป็นถังอะไรสักอย่างนะ แล้วก็ เขาใส่ซ้อนกันเลยนะไอ้ตรงนั้นนะครับ ใส่ซ้อนกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่แต่ว่ามันจะเดินทะลุนะ เราเก็บไปเลย เรามาฟังแต่ โอเตมันยังเดิมๆมันไม่เท่ากับอันนี้ พอแหละเดี๋ยวติดเหลือง นี่นะครับเวลาที่เราจะทำให้ไฟกระพริบนะครับ เราต้องเปิดอันนี้ไปด้วยนะครับมันจะทำให้ ไฟมันเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเปิด นี่ไปด้วย อันนี้มันไม่ใช่มอดเสียงท่อนะครับมัน เป็นเสียงรถบัสนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผม500,000 ซับเดี๋ยวผมแจกเลย แจกตอนผม500,000 ซับนะครับ ไปติดตามมันเยอะๆนะ จะแจกตอน500,000 ซับนะครับเป็นรถเสียกองนะครับ เอ๊ะรถเสียอะไรวะ เอ๊ะเดี๋ยวไปดูเอานะครับ แล้วผมจะเอาลิงก์มาให้นะครับ นี่ลิงก์โหลดตัวนี้เลยนะครับ ซึ่ง บางคนก็ยังไม่รู้นะครับว่า ทำไฟอย่างนี้ทำยังไงก็เราก็ปิดไฟได้นะครับ นี่นะครับ นี่ทำแบบเนี้ย ทำให้ไฟมันจ้าด้วย นี่ไม่เห็นทำยากตรงไหนเลย อ่ะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะ นี่นะครับตอนแรกไฟมันจะเป็นแบบนี้ให้เราเปิดไฟให้มันจ้าๆเปิดตรงนี้นี่ เปิดไอ้ที่ปัดน้ำฝนอะนั่นแหละ ได้แหละนะครับแล้วก็จะไปซิ่งกันเลย แล้วเราก็ปิดไฟตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เรามาดูภายในกันดีกว่า ภายในนะครับก็เอ๊ะมันมีกระจกนาซาโอ้เพิ่งเห็น เดี๋ยวให้ดูกระจกนาซากันไป นี่นะครับกระจกนาซาตุ๊กตามิชลิน ป้ายด้านบนใครจะเอาไป ใครจะเอามอดนี้ไปเพิ่มเติมก็ได้นะครับนี่ด้านบนอ่ะจะเขียนอะไรก็ได้นะครับไอเคียตูก็ได้นะครับ นี่นะครับ เปิดประตูมานะครับนี่จะมีกระจกหน้าซ้ายอยู่ตรงนั้นแล้วก็ ที่ขับมันก็จะแคบหน่อยนะครับเพราะว่าไฟสปอตไลท์มันเยอะนะ โอ้ว้าวเดี๋ยว มันก็จะเป็นไฟเลี้ยวซิ่งนะครับ มันเป็นไฟเลี้ยวซิ่งนะ เดี๋ยว ตรงไฟเลี้ยวมันอยู่ตรงไหน ได้ยินเสียงกันอยู่ใช่ไหม ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นไฟเลี้ยวซิ่ง นี่อ่ะอันนี้ไม่ใช่ คนดูอยากฟังแต่สามชานะครับ อ่ะเอาไปคลิปติดเหลืองช่างแม่งเถอะ เนี่ย ฟังหนำใจยัง เดี๋ยวเปิดให้ฟังอีกรอบ รู้เลยว่ามันใช่ไหมล่ะ นี่นะ อีซูซุนะครับ ทำไมมันขึ้นไม่ได้เว้ย มึงปีนไปตบเลยแก่ มันขึ้นไปไม่ได้นะครับตัวนี้ แทนที่มันจะขึ้นได้ แม่งขึ้นไม่ได้เฉย โคตรเถ่าไอ้แกเนี่ย เปิดให้ฝนเข้าไปเลย โอเค ใครอยากได้เอาไป ใครอยากได้ เอาไปเลย แต่ก็แต่ธรรมดานะครับ แต่ธรรมดา แต่ด้านบนอ่ะนะครับ ด้านบนให้ไปลงเอาเองนะ เนี่ย แต่เนี่ย ยังไม่ได้เปิดเสียงดังเฉยๆ ใครอยากเปิดเสียงดังมั่ง มอดนะครับ จะอยู่ใต้คลิปเลยนะ ใครอยากได้ นะครับ เสียงถอยก็ แบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวผม ก็จะแจกอะไรครับ ซึ่งเดี๋ยวผมมาขับให้ดูนะครับ ว่าแรงหรือไม่แรงนะครับ วันนี้หายากมากนะครับ วันนี้หายากมากนะครับ ขอบคุณน้องคุณ ไม่รู้อะน้องผมหรืออะไรนะครับ แต่เขามีแค่100 ซับนะครับ ผมว่าเขาน่าจะเป็นน้องผมเลย นะครับผมว่าเขาน่าจะทำไม่ได้นาน ฝากไปกดติดตามช่องน้องเขาด้วยนะครับ ถ้าน้องได้ดูคลิปนี้นะครับขอให้น้องผู้ติดตาม1,000เร็วๆนะครับ เพราะว่ามันนี่หายากมากนะครับ เข้าไปในช่องใครก็ไม่มีคนแจกเลยนะครับ มีแต่น้อง คนที่ผมจะให้ไปดูให้ไปดูคลิปอะ นั่นแหละนะครับ กูอ้อมไปทางนี้มันก็จบไปไหนเกมรถบัสมันโคตรโง่ อ้อมไปทางนี้มันก็จบเลยตู่ เสียงเพราะๆไปเลยครับเสียง ว้า ชนอะไรเนี่ยเสียงแหบเลย ขอจอดรถหน่อยเด้อข่อยมาแล้ว มาแล้ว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  รถไป1,000วันนี้ โอ้ยรถสวยๆพังหมด จ่ายค่ารถได้กูด้วย โอเคนะครับ อุ้ย ลงรถแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมแจกแล้วนะครับแจกแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสวัสดีครับน้ำมุกอยู่ด้วย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมจะแจกต่อเลยนะ